ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ซัดไปสองนัดเต็มๆ คิดว่าเป็นเสือ หลวงพ่อสุขวัดโตนดหลวง ใช้อิทธิฤทธิ์กับพรานป่า ยิงยังไงก็ไม่ออก อัศจรรย์เป็นอย่างยิ่ง หลวงพ่อทองสุข อินทโชโต วัดโตนดหลวง ผู้มีตบะบารมีแก่กล้า ครั้งหนึ่งหลวงพ่อได้นำเกวียนบรรทุกเครื่องใช้สอยบริโภคต่างๆ ออกเดินทางจากบ้านห้วยตะหวาย เพื่อไปงานฉลองอุโบสถที่วัดช้างแทงกระจาด ระหว่างเดินทางท่านได้แวะฉันน้ำที่หนองน้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งเวลานั้นเป็นเวลากลางคืนเดือนหงาย ขณะที่ท่านกำลังก้มฉันน้ำก็ถูกพรานป่าซึ่งนั่งห้างอยู่บนต้นไม้ใกล้ๆนั้น ยิงด้วยปืนไปสองนัด ด้วยตนมองเห็นว่าเป็นเสือตัวใหญ่ แต่ว่าปืนกลับยิงไม่ออก พอหลวงพ่อท่านฉันน้ำเสร็จก็มานั่งพักรอเกวียนอยู่บนขอนไม้ใกล้ๆบ่อน้ำ เมื่อสองนายพรานทอดมองด้วยสายตาอีกครั้ง ถึงกับต้องตกใจเป็นอย่างมาก เพราะสิ่งที่ตนยิงไปนั้น แท้จริงแล้วกลับไม่ใช่เสือ แต่เป็นพระภิกษุจึงพากันลงมาจากห้างไม้ แล้วเข้าไปกราบขอขมาโทษต่อหลวงพ่อทองสุข แล้วพูดว่า พวกผมต้องกราบขออภัยคุณพ่อเป็นอย่างมากที่ได้ยิงไปสองนัด เพราะพวกผมเห็นคุณพ่อเป็นเสือจริงๆครับ หลวงพ่อท่านกล่าวตอบว่าไม่เป็นไรหรอก ข้าทำให้พวกเอ็งยิงข้าต่างหาก แล้วท่านก็สอนนายพรานทั้งสองให้เลิกทำบาป หยุดฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ให้ตั้งมั่นอยู่ในคุณงามความดี เมตตาต่อสรรพสัตว์ หลวงพ่อทองสุขท่านเป็นพระทรงอภิญญา มีตบะบารมีแก่กล้า ด้วยความที่ท่านเป็นพระผู้มากด้วยเมตตาธรรม ทั้งเคร่งครัดในพระธรรมวินัย ท่านจึงเป็นที่รักและเคารพศรัทธาอย่างยิ่งของชาวเมืองเพชร ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวบุญญาภินิหารของหลวงพ่อทองสุขแห่งวัดโตนดหลวงนั้นมีมากมาย ยิ่งเรื่องของความคงกระพันชาตรีหนังเหนียวแล้ว ในยุคสงครามอินโดจีน หลวงพ่อท่านไม่เป็นสองรองใคร เหรียญของหลวงพ่อทองสุขวัดโตนดหลวง เป็นเหรียญยอดนิยม พระเถราจารย์ที่คนเมืองเพชรรักและหวงแหนมาก ทั้งยังเป็นเหรียญยอดนิยมของวงการพระเครื่องเมืองไทย เซียนน้อยใหญ่ต่างปรารถนา ในพระเหรียญของหลวงพ่อเป็นอย่างยิ่ง ในปัจจุบันนั้น วัตถุมงคลของหลวงพ่อ ไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญ พระเนื้อคั่ง หรือตะกรุดพอกคั่งของหลวงพ่อนั้น ต่างได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก และสนนราคาที่ค่อนข้างสูง มีตั้งแต่หลักพัน จนถึงหลักแสนบาทกันเลยทีเดียว
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่